ข่าวดี รัฐแจกเงินสด เยียวยาโควิดล่าสุด รับคนละ 7,500 บาท และรับเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ คุณได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากที่เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ ทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้ทำการหารือกับทางทีมเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งก็ได้อนุมัติแล้วนะคะ ที่ประชุมนะคะก็ได้มีการอนุมัติจ่ายเงินเยียวยาให้คนละ 2,000 บาทนะคะ ซึ่งนายดนุชาก็ได้แถลงภายหลังการประชุมนะคะว่าที่ประชุมมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือนายจ้าง และลูกจ้างร้านอาหาร และไซต์งานก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบจากการออกข้อกำหนดตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดหรือว่าพรก.นะคะ ซึ่งก็จะได้รับการเยียวยาอยู่ทั้งหมด 6 จังหวัดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือจังหวัดที่ 1 นะคะ นั่นก็คือกรุงเทพมหานคร 2 ปทุมธานี 3 นครปฐม 4 สมุทรปราการ 5 นนทบุรี และก็ 6 จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็จะเยียวยาให้เป็นระยะเวลา 1 เดือนนะคะ แบ่งออกเป็นธุรกิจไซต์งานก่อสร้าง และธุรกิจร้านอาหาร ทั้งในระบบประกันสังคม และนอกระบบประกันสังคมดังนี้นะคะ 1 ในระบบประกันสังคมกรณีลูกจ้าง จ่ายเงินชดเชยกรณีเหตุสุดวิสัยร้อยละ 50 ของฐานเงินเดือนนะคะ สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาท นอกจากนี้ยังได้เงินเพิ่มเติมจำนวน 2,000 บาทต่อรายด้วยนะคะ ส่วนกรณีนายจ้างหรือผู้ประกอบการก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาท ต่อหัวลูกจ้างในบริษัทสูงสุดไม่เกิน 200 คนนะคะ และก็ 2 นะคะ คนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นเป็นฐานข้อมูลที่อยู่ในระบบถุงเงิน ให้ดำเนินการลงทะเบียนเข้าระบบประกันสังคม กรณีลูกจ้างจะได้รับเงิน 2,000 บาทต่อรายนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เงินชดเชยร้อยละ 50 เนื่องจากจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ถึง 6 เดือน ส่วนกรณีนายจ้างก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทต่อหัวลูกจ้างเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะก็คือคำยืนยันนะคะ จะแจกเงินเยียวยาให้คนละ 2,000 บาทนะคะสำหรับ 6 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ